ไฟรูปเครื่องโชว์ อะไรเนี่ย รหัสนี่คือ นี่ด้วย มีแมปด้วย ลบแล้วก็ ดีขึ้นมาอีก แมปมีปัญหา 46K โอเค แมปมีปัญหา มีเหลือหนึ่งโค้ด เหลือโค้ดเดียว คือแมป โอเค แมปจะแก้ยังไง อันนี้ รู้ว่าจะใส่กันได้ไหม นี่ของโตต้า เดี๋ยวผมตอบแป๊บนึง ต่อสายอะลองดูที่โตต้าใช้ได้ไหม ปึ๊บ ลบข้อมูล เฮ้ยลบได้ด้วยโตต้าหายด้วย ดูค่าที่เท่าไหร่โตต้า โอ้โห21219มันก็สูงดิ ค่ามันเท่าไหร่ แต่ไฟดับ แต่219ค่าแมพ219แต่เมื่อกี้46ต่ำไป219สูงไป แล้วมันเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวลองของ Honda ดิ แต่ไฟไม่โชว์โอเครู้ว่าไฟไม่โชว์ ค่าเอาลอง Honda บอก เอาก่อนเดี๋ยวย้ายแป๊บเดียว อันนี้ของ Honda เสียบ พอไหมเอ่ยเสียบตามเลย ลองดูดิ เมื่อกี้219ไฟโชว์ เอาเดี๋ยวลบข้อมูลก่อนเอ้ยไม่โชว์นี่หว่าหายไปแล้ว75อันนี้น่าจะได้ไม่สูงเมื่อกี้2กว่าสูง เดี๋ยวขึ้นอีกอันนี้อาจจะไม่ขึ้น เมื่อกี้ไอตัวของมันเอง46 46เอ๊แสงแฟลชสะท้อน46อันนี้75ไม่กระดิกด้วย คือเรื่องคือ เกียร์ถอย ดีมี ถอยไม่มี รู้สึกไม่รู้อะ เอาลมอัดดูแล้ว แต่ไฟมันมาแปลกๆก็เลยไล่ไฟอยู่ กล่องก็ไม่เป็นไร ก็เลยงง อันนี้ค่า เดี๋ยวจะลองตัวไหนดูลองวิ่งดู แต่ของมันเดิมๆมาไฟมันโชว์ไง ก็เลยดูว่า มันเป็นที่ไฟโชว์หรือเปล่าแก้แมปก่อนพอแก้แมปหายแล้วจะลองวิ่งดูมันก็ไม่ถอยเหมือนเดิม โอเค ก็เลยแค่มาบอกว่ามัน แมปมาใส่ก็ได้ ค่าอะไรเท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่ามันใส่ได้มันดับด้วยเดี๋ยวลองวิ่งดูก่อนมันขึ้นไหมแต่ว่าไอ้เมื่อกี้2กว่า200กว่าของโตต้าขึ้นแน่ภาคเดียวเดี๋ยวก็ขึ้น แต่ฮอนด้านี่มันค่าใกล้เคียง อาจจะหาย แต่ว่าปัญหาคือเรื่องเกียร์ ปัญหามาที่เกียร์ เกียร์ถอยไม่ได้เดี๋ยวไล่ไฟอยู่ อันนี้ก็เดี๋ยวเขาว่ากันตัวนี้เสีย ไฟโชว์แก้หายแล้ว แต่ก็วิ่งดูกันแต่ว่าวันนี้ฝนตกว้า ฝนตกเฉอะแฉะ อากาศเป็นใจคงต้อง นอนละก่อนดีกว่า โอ้ย นี่ดูครับจะไม่ให้นอนดึกได้ไง รถจอดอยู่ข้างถนนรั้วรอบขอบที่ก็ไม่มี อาศัยนอนดึกเพราะช่วงใกล้ๆแจ้งเขาจะตื่นกันมา แล้วก็นอนดึกหน่อยทำงานไปด้วย เพราะในบ้านจอดไม่ได้ติดรถอีก ไอ้ ER นี่ก็จริงเลย กี่ทุ่มแล้วเนี่ย เดี๋ยวทำงานอะไรเพลินๆไง มีปัญหาเรื่องสมองกล โอเค ไม่ต้องห่วงครับ แม่บ้านเขารู้ใจ ของบำรุงเพียบ เอาเบียร์กันดีกว่า แก้ง่วง ปวดกรับปวดไตร ใส่กันต่อไป เกียร์คูดเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูชุดบาร์บอดี้ ปวดหัวเลย ปัญหาที่จะถามครับที่ขอความช่วยเหลือก็คือผมไม่มีไดแกรมตัวนี้ CMC1 โซลินอยด์ทั้งหมดมี5ตัว เข้าเกียร์ P ปุ๊บ พอเกียร์ P ตัวนี้ทำ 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 ตัวนี้ไม่ทำตัวนี้ไม่ทำ คือไฟไม่มานะฮะตัวนี้ พอเกียร์ N เอ้ยเกียร์ R เกียร์ R ตัวนี้มาประมาณนะฮะ3วิตื้อไฟมา5โวลต์3วิปุ๊บมาแล้วก็ตัดไปไอ้ตัวนี้มาแช่ไอ้นี้มาแช่ไอ้นี้มาแช่ อันนี้ไม่มา นี่เกียร์ R เกียร์ N ตัวนี้ไม่มานี่มา นี่มานี่มานี่ไม่มา ตัว D ตัวนี้มาเหมือนเดิมมา5วิก็ตัดไป ไม่ถึง5วิมาสัก3วิตัดไปแล้วก็นี่มานี่ไม่มา นี่มานี่ไม่มานี่คือ D ส่วนเกียร์2เข้ากับ2 2กับ L ก็เหมือนตัว D คือว่าไอ้นี่มา มาไม่มามา ไอ้นี่คงแต่จะเป็นเกียร์ปลายอ่ะถึงจะมานี่แต่ไม่มาทั้งคู่ ปัญหาคือเกียร์ถอย เกียร์ถอยมัน ไม่ถอยไม่รู้เป็นที่ชุดวาล์วบอดี้หรือเปล่าแต่ชุดลูกสูบผมเอาลองเอาลมอัดดูแล้ว มันดันจับตับตับตับแสดงว่าลูกสูบไม่รั่ว แต่น้ำมันไม่ไปดัน คราวนี้ปัญหาคือมันจะทำงานเป็น step อะคราวนี้ไม่รู้ไอ้เกียร์ถอยเนี่ยไอ้ตัวนี้มันทำงานตลอดเวลาหรือเปล่าหรือว่ามันมาปื้ดแล้วหยุด หรืออาจจะวาล์วค้างแต่เขี่ยดูมันก็ไม่ค้าง งงเลย ก็เลยอยากจะได้ชุดอะไรเขาเรียกอะไรชุดจับมันนะว่ามันจับ เกียร์มันทำงานตัวไหนบ้างระหว่างเกียร์ N ทำงานตัวไหนบ้าง D ทำไหนบ้างเงี้ยไฟมาตัวไหนบ้าง ก็อยากได้ข้อมูลตัวนี้ครับใครมีบ้างครับขอหน่อย